สวัสดีค่ะ มาเจอแซ่บแบบมัมค่ะมื้อนี้ได้หยังกินวะติอยากกินมาม่าค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลี spicy สอง เอ็กซ์ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมดองของของเยอรมันนะ เปรี้ยวดีขนาดเลยคุณเอ้ย นี่ค่ะ แล้วก็ได้นี่ค่ะ หมูสับนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นทอด หมูสับทอดค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นด้วย อันนี้ไปกินกับข้าวแกงหรือว่าให้เฮ็ดให้เด็กน้อยกินก็แซ่บด้วยค่ะอันนี้เป็นแก้เผ็ดเนาะ แล้วก็มีผักค่ะ มีแตงกวา มีกะหล่ำแล้วก็มีแรดิชเชียนแล้วก็มีผักกาดแก้วแล้วก็อันฟาฟ่าค่ะ นะ มาค่ะ มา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 กินด้วยกัน มาจ้ะ มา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  มาแซ่บนำกันเด้อค่ะ มาจ้า ดีจ้า แซ่บแบบมัมค่ะ มื้อนี้ได้หยังวัดติมาม่าค่ะ เผ็ดเกาหลีคูณสองค่ะ คืออยากกินอันนี้เป็นกระเทียมดองของยูนี่นะคะ อากาได้หมูสับวุ้นเส้นค่ะ ทอดนะคะหกนะลูก เอาทิชชู่มาลองด้วยนะคะ แค่ที่กินซี่เลียวค่ะ นี่ค่ะรสนี้เลย กินรสนี้เลยนะคะ มันแซ่บดีเนาะอืม มา
ยกค่ะ
อะค่ะ แกที่เพิ่นกินซีเรียลเพิ่นกินข้าวไปแล้วล่ะค่ะเพิ่นอิ่มมาคุณอืมอันนี้ค่ะเฮ็ดให้ลูกกินได้เด้อแซ่บๆค่ะ หมูสับทอดนะคะ แต่เราใส่วุ้นเส้นด้วย
แต่ว่าหนูไม่กิน
นี่ มาค่ะ
มาแล้ว
อืมเผ็ด มีผักค่ะ เหมือนเดิมเผ็ดเผ็ดอืม
นี่หนู
ของแก้เผ็ดค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อืม
หนูกินซีเรียลเป็น
อืมนี่กินซีเรียลค่ะ
หนูกินยี่ห้อนี้
อาหารเช้าแต่ว่านางเอามากินอาหารแลง <laughs> นางกินข้าวไปแล้วค่ะ
หนูชอบกินตอนนี้ตอนเย็นทุกทีเลย
อืม อื ม ครับมาค่ะ อ่ะ อืม อืมอันฟอฟ้า อืม มาค่ะ อืม อืม
นี่นะคะซีเรียลหนู
อืม
แต่เอาไว้ใกล้ไม่ได้ไม่งั้นมันจะหก อัดนมซะเต็มเลยอ่ะ
อืม อืมค่ะ
ตอนตอนวันหยุดใช่ไหมหนูจะกินซีเรียลเป็นอาหารเช้า
อืม อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม สามีส่งข้อความมาไงมั้งเนี่ย แล้วเขาไปอ่าน กระเทียมดองอยู่นี่เนี่ย สมได้ใจ
ฮะ
ค่ะรสชาติเปรี้ยว
หืม
แต่กระเทียมดองมันเท่าจะออกหวานๆมันบ่อันนี้บ่ค่ะ
เปรี้ยว หนูไม่กิน กระเทียมทุกชนิดหนูไม่กินเด็ดขาดเลย
อืม กระหล่ำหน่อยค่ะ อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มาเด้อค่ะ นี่ค่ะ หมูสับทอด วุ้นเส้นเก็ดง่ายๆนะคะ อืม สวัสดีอีกแล้ว สวัสดีรอบสองค่ะ เคที่บอก หนูอยากสวัสดี นี่ค่ะ มาต่อ ตะกี้โทรหาสามีอยู่ค่ะ ขออภัยประทานอภัยหลายๆ อร่อยไหมคะ อืม
เติมเอา
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้กินกับนมช็อกโกแลตนมปกตินั่นแหละแต่ว่า สีของซีเรียลมันออกมันเลยกลายเป็นนมช็อกโกแลตเลยอะ
อือฮึ
ก็อร่อยเหมือนกัน
อือฮึ บ่จักสิกินหยังอยากกินเผ็ดๆค่ะ
หนูกินมาม่าไปแล้ว
อืม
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 อันจริงหนูก็กินได้แต่กินได้นิดเดียว มันเผ็ดเกิน
<laughs> อืม แซ่บ <laughs> อืม กินไหมคะ มื้อนี้เคที่ไปโรงเรียนสวย
สายมาก
<laughs> ไม่สายหรอก
สาย ไปถึงงั้นเหนื่อยมากเลย
<laughs> เข้าห้องพร้อมเพื่อนเหมือนเดิม
แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อย
อือหือ
หนูอยากได้ฮูลาฮูปไง
อืม อันเขาปิดนะคะ พวกห้างพวกหยังเพิ่งเริ่มเปิด เสพาเพิ่นไปเบิ่งฮูลาฮูปเพิ่นอยากได้ฮูลาฮูป อืม
นี่มีมีทริคใหม่ เอาซีเรียลหยอดในนมแล้วก็กิน
อืม
กินทีละเม็ดจึงได้เลย แต่ว่ามันจะยากไปหน่อยก็ ใส่อีก คราวนี้ก็จะอิ่มไปห้าปี
เผ็ด แต่อร่อย สมอยาก
แค่นี้ โอเลี้ยง
อือหือ อืม นี่ค่ะ กินได้แค่นี้ละ อันมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกคือสิบ่ได้ดอก
หืม อันที่มันดำๆนั่นนะ
อืม ปากสิโปก่อน ซ้ำนี่ก็ยังเผ็ดล่ะ <laughs> อืม
หนูไม่ได้เร่งอะไรเลยอะ
เคยที่ก็กินนะคะตัวเนี้ย จะเอาไปนั่งกินข้างล่างไปแล้ว
ไม่หนูกินอีกอันหนึ่ง มาม่าต้มยำกุ้ง
อืม มื้อนี้นั่งกินมาม่าไปละต้มยำกุ้งลูกติ๊กมากินมาม่าค่ะก็บ่อยากให้กินหลายดอกหูอยู่มันบ่ดี ให้นางมัก
แต่ว่าที่เมืองไทยก็ถึงว่าบุญแล้วนะกินมาม่าไม่บ่อยอ่ะ
อืม
จะบอกว่า เมื่อก่อนใช่ไหม อยู่ที่เมืองไทยอยู่กินมาม่าแบบว่าโคตรยาวยาวจะแบบว่า
อืม
เพิ่งและหนูเพิ่งมาได้กินมาม่าหมูสับตอนที่อยู่เมืองไทยใช่ไหม
อืม
คือแบบว่ากินแค่คำเดียว กินไม่เป็นแล้วอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ได้กินนานแล้วไง
อืม โอ้ยเผ็ดคุณ
เผ็ดคูณอะไรเผ็ดคูณหนึ่งเหรอ
เผ็ดมาก
เผ็ดคูณหนึ่งใช่ไหม
อืม
สวัสดีครับครับรอบสามค่ะ
ออกคอนปากไปเลยล่ะ
หืม
<laughs> แต่ก็สะใจอืม
สะใจเหรอ
อืม เผ็ดแต่แซ่บ ยกดีๆค่ะขึ้นด้วย อืมยกถ้วยละ อืมสุดยอด นี่ค่ะ ไปทำให้ลูกกินเด้อเด็กน้อยมากินละค่ะแต่ลูกติ๊กบ่มากิน <coughs> คลิปเป็นว่าคลิปนี้เราจะฝากไว้เท่านี้นะคะ
แค่นี้
ไว้เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะขอบคุณการติดตามทั้งใหม่และเก่านะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม ช่องแซ่บแบบมัมนะคะ ที่ติดตามช่องแซ่บแบบมัมนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ก็จะเข้าไป ให้กำลังใจทุกคนเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ติดตามใหม่ อ่าติ๊กบ่ฮู้ว่าเป็นหยังซับมันคือหาย อาจจะเป็นเพราะว่าติ๊กติดเขาเขามาติดตามแต่แบบติดติดตามกลับไวเกินไป มันอาจจะให้แบบว่า เขาคิดว่าเป็นซับแบบว่าแลกเปลี่ยนกันหรือเปล่าอย่างสินะ เดี๋ยวคนเขามาติดตามกะ ติ๊กก็จะกลับไปติดตามนะคะ แต่ขอเวลาจักสองสามมื้อเนาะ อืม นั่นแหละค่ะ เอาไม้เบิงซับหายไปสิบกว่าซับคือกันค่ะ แบบโอ้เสียดายนะคะ นั่นละเอาเป็นว่ามือนี้กะฝากไว้แค่นี้นะคะ แซ่บแบบมัมนะคะ ช่องน้องใหม่ช่องเล็กๆ ช่วยดันให้ถึงพันซับหน่อยจ้าเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ขอบคุณละกะขอบคุณทุกคอมเมนต์ให้กับ น้องเคทีนะคะ ที่เอ็นดูน้องเคทีนะคะ เนาะขอบคุณหลายๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย